เรียกว่าหักปากกาเซียนเหล่าบรรดาเกรียนคีย์บอร์ดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับสโมสรไทยไดมอนด์ฟู้ดที่สามารถเอาชนะสโมสรของจีนได้ในรอบบิ๊กแมตช์เลย ซึ่งสโมสรจีนก็โหยเล่นดีเหมือนกัน แต่วันนี้สโมสรไทยอย่างไดมอนด์ฟู้ดเล่นดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าเกมพลิกไปพลิกมาผลัดกันนำผลัดกันตาม เดาทางไม่ออกเลยทีเดียว ยื้อกันไปยื้อกันมาถึงแต้มดิวก็มีนะครับ แต่ถึงกระนั้นประสบการณ์ของไทยเราอย่างเจเจนุศรา ต้อมคำก็ร่วมด้วยช่วยกันกับน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ ช่วยกันทำให้สโมสรไดมอนด์ฟู้ดชนะสโมสรของจีน ทะยานเข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้าย ผลักอัลไทสโมสรของคาซัคสถานตกรอบไปจัดลำดับ ห้าถึงแปด ไปนะครับ สุดยอดจริงๆ มันแน่นอนครับ ซึ่งเวียดนามเองก็เข้ารอบเช่นเดียวกัน มีโอกาสที่จะเจอกับสโมสรของไทย เราจะได้เห็นสโมสรของเวียดนาม ซึ่งทีมชาติยกเซตยกแผงนะ แข่งกับไดมอนด์ฟู้ดแน่ๆ อุ้ยเสมือนว่าแข่งขันซีเกมไกลๆเลย เหมือนเป็นรอบอุ่นเครื่องซีเกมนะครับ แอดมินก็มีจังหวะประทับใจมาฝากทุกคนกัน ซึ่งเป็นจังหวะที่แอดมินชอบมาก ซึ่งคิดว่าทุกคนก็ต้องชอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์สโมสรไดมอนด์ฟู้ดต่อด้วยนะในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย และก็เชียร์ให้ถึงแชมป์เลยทีเดียว
เจ็ด ให้หลอกหลอกสนิทครับมาแล้ว ให้พิงให้บอลไหลเหมือนกันตีสโดนตัวยังอยู่อันเดอร์ข้ามไปครับโอ้โหน้ำหนักโอ้โห โอ้โหลูกนี้ น้ำ
เนี่ยครับ
ดู
เซตเตอร์ระดับโลกดูครับใช้ under บอลข้ามมาที่ขานหญิงเซียงซึ่งเป็นตัวลิเบโรเองขยับถอยมาไม่ทันครับหัวที่
ก็สั้นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สวัสดีครับ